ชาก็นัดหมายได้มีการพูดคุยกับทรัมป์นะครับในการพบเจอกันแบบรัฐพิธีอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ฮะคนรุ่นใหม่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ทำลำบากไม่ว่าจะเป็นจัสตินทรูโด นะครับไม่ว่าจะเป็นเซเลนสกี้ Gen Y ทั้งนั้นที่เข้ามาบริหารเรียกว่าอ่อนหัดเชิงการบริหารทำให้ประเทศเข้าสู่สถานการณ์ที่ลำบากนั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้น่าจับตามองโดยเฉพาะความขัดแย้งของมหาอำนาจ ที่ผูกพันและก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทย อิสราเอลนะครับกับฮามาสก็ยังตกลงกันไม่ได้นะครับหลังข้อตกลงหยุดยิงเฟสแรกหมดอายุ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าอิสราเอลผลักดัน ข้อเสนอของอเมริกันในการหยุดยิงชั่วคราวในฉนวนกาซาเทศกาลรอมาฎอนและเทศกาลปัสกา นะครับ และปล่อยตัวประกันครึ่งหนึ่งที่เหลืออยู่หลังจากข้อตกลงหยุดยิงเฟสแรกสิ้นสุดลงในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาขณะที่ฮามาสต้องการเข้าสู่ข้อตกลงนะครับเฟสสองตามที่มีการตกลงกันไว้แต่แรก ในขณะที่ พันธมิตรของทรัมป์นะครับก็กดดันเซเลนสกี้ลาออกทันที ถ้าไม่ปรับท่าทีสงครามกับทางฝั่งรัสเซีย บรรดาสมาชิกระดับสูงของรีพับลิกัน ที่เป็นพันธมิตรของทรัมป์นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมากดดันให้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับแห่งยูเครน ให้เปิดจุดยืนในสงครามกับรัสเซีย หรือไม่ก็ลาออก ยกระดับถาโถมแรงบีบ เข้าใส่ผู้นำของยูเครนตามหลังการประชุมเปิดศึกโต้เถียงกันณทำเนียบขาวเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ ในขณะที่ฝรั่งเศสกับอังกฤษ เสนอหยุดยิงหนึ่งเดือนนะครับกลางอากาศและทะเลในสงครามยูเครนและรัสเซีย ฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรเสนอตกลงหยุดยิงหนึ่งเดือนในยูเครน ทั้งทางอากาศและเชิงโครงสร้างพื้นฐานของพลังงานตามหลังการหารือฉุกเฉินในลอนดอนจากการเปิดเผยของ เอ็มมานูเอลมาครองของประเทศฝรั่งเศสนะครับงามไส้ฮังการีก็มีการแฉ ยู เอด นะครับจ่ายเงินจ้างเซเลบนะครับดาราฮอลลีวูดจัดฉาก คอเอาสนับสนุนยูเครน วิกเตอร์ออร์บานนายกรัฐมนตรีฮังการีออกมาแฉเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ว่าบรรดาคนดังฮอลลีวูด ที่เดินทางไปเยือนยูเครนเพื่อแสดงจุดยืนเกี่ยวกับการสนับสนุนการทำสงครามสหรัฐอเมริกา เพื่อแสดงจุดยืนการสนับสนุนการทำสงครามกับรัสเซียไม่ได้ออกมาจากความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ แต่เพราะพวกเขาได้รับ ค่าจ้างหลายล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับทรัมป์ก็โพสต์นะครับ เซเลนสกี้ไร้ทางเลือกนะครับต้องซีโรราบกับสหรัฐอเมริกานะครับยูเครนไม่มีทางรอดแน่หากไม่มีอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริการีโพสต์ข้อความหนึ่งบน Truth Social นะครับซึ่งเป็นสื่อออนไลน์ของเขาเอง ระบุว่าประธานาธิบดีโวโรโดมี เซเลนสกี้แห่งยูเครนไม่มีทางเลือกยกเว้นจะยอมรับเงื่อนไขต่างๆของวอชิงตัน ในข้อตกลงแร่เนื่องจากเคียฟไม่อาจจะอยู่รอดในสงครามหากปราศจากการสนับสนุนของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ระส่ำระสายทุกกระทรวง นะฮะองค์กรก็มีการส่งอีเมลจี้ นะครับเจ้าที่สหรัฐอเมริกาชี้แจงผลงาน รอบสอง นะครับกระทรวงประสิทธิภาพ ลั่นหลังจากนี้ต้องรายงานทุกสัปดาห์ รัฐบาลสหรัฐอเมริกามีการส่งอีเมล เจ้าที่ส่วนกลางเป็นครั้งที่สองเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาให้ส่งรายงานสรุปผลการปฏิบัติประจำสัปดาห์ หลังความพยายามครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ก่อนไม่ได้ผลเท่าที่ควรเนื่องจากหน่วยงานมีการออกคำสั่ง ขัดแย้งกันเองรอยเตอร์ยืนยันว่าสำนักงานบริหารบุคคลแห่งสหรัฐอเมริกา มีการส่งอีเมลไปยังเจ้าที่หลายหน่วยงานโดยขอให้ระบุผลงานห้าอย่าง ที่ทำสำเร็จในรอบสัปดาห์สำหรับอีเมลที่ถูกส่งไปรอบนี้ไม่ได้มีคำขู่ไล่ออกแต่อย่างใด ทว่ามีการย้ำให้เจ้าที่ทุกคนส่งรายงานการปฏิบัติหน้าที่ในทุกๆสัปดาห์ด้วย ในขณะที่รัสเซียก็มีการอวยทรัมป์ใช้สามัญสำนึกยุติสงครามขณะที่ผู้นำยุโรปก็มีการอุ้มเซเลนสกี้หวังลากยาวความขัดแย้ง รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียออกมากล่าวชื่นชมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา มีสำนึก นะฮะมีสามัญสำนึก ที่ ช่วยยุติสงครามในยูเครนขณะที่พวกมหาอำนาจยุโรปยังคงอุ้มยูเครนไม่เลิกเพราะ อยากให้ความขัดแย้งลากยาวออกไป <coughs> เพราะอยากให้ความขัดแย้งลากยาวออกไปซัดตลอดห้าร้อยปีที่ผ่านมาโศกนาฏกรรมใหญ่ของโลกล้วนเกิดจากยุโรป เป็นต้นเหตุทั้งสิ้นในขณะที่จีนล็อกเป้าเล่นงานสินค้าเกษตรกรรม อุตสาหกรรม จีนล็อกเป้าเล่นงานสินค้าเกษตร อาหารของสหรัฐอเมริกาตอบโต้ทรัมป์รีดภาษีจีนรอบที่สอง รัฐบาลจีนเตรียมใช้มาตรการตอบโต้สำหรับการรีดภาษีสินค้าจีนรอบที่สองของสหรัฐอเมริกา ที่จะเริ่มมีผล ที่จะมีเริ่ม ที่จะเริ่มมีผลบังคับใช้ในวันที่สี่มีนาคมโดยคาดว่าสินค้าเกษตรของอเมริกันอาจเป็นเป้าหมาย ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Global Times นะครับจีนกำลังศึกษาและเตรียมกำหนดมาตรการตอบโต้คำขู่ของสหรัฐอเมริกา ที่บอกว่าจะขึ้น ภาษีสินค้าจีนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้เรื่องเพนทาเนียเป็นข้ออ้างในกรณีดังกล่าวนะครับ สูญเงินเกือบล้านนะครับหนุ่มโอนให้กับสาว คบหาทางไกลนะครับสุดท้ายเพิ่งรู้ที่แท้เป็นแค่ เอ ไอ ชายหนุ่มคนหนึ่งในเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนสูญเงินไปกว่า สองแสน หยวนหรือราว เก้าแสนสามหมื่น บาท ให้กับแฟนสาวที่คบหาทางไกลแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นเพียงแค่ปัญญาประดิษฐ์ ที่แก๊งต้มตุ๋นนะเหยื่อสร้างขึ้นมาเท่านั้นเขาได้โอนเงินออนไลน์ให้นางสาวเจียวแม้ไม่เคยพบปะกันกับผู้หญิงรายนี้ในชีวิตจริง หลังจากพูดคุยกับเธอเพียงราวๆสองเดือนอย่างไรก็ตามนะฮะต่อมาหลิวรู้สึกสงสัยในตัวของผู้หญิงที่เขาคุยด้วย และรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆจึงได้เข้าแจ้งความกับตำรวจและสุดท้ายนะครับได้รับข่าวร้ายว่าหลิว ตกเป็นเหยื่อของแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นเหยื่อ ในส่วนของออนไลน์ นะครับ เรื่องของยูเครนตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนนะครับว่าตอนนี้ยูเครนไม่มีอำนาจการต่อรองเลย สหรัฐอเมริกานอกจากจะไม่ให้ทุนสนับสนุนแล้วนะครับรอบนี้ ยังเรียกร้องนะครับให้เอาเงินคืนสหรัฐอเมริกาสูงกว่าเดิมถึงห้าเท่าตัวที่แคนาดาเข้าไปฮะที่ยูเครนนั้น ได้มีการ ไป ที่ยูเครนนะครับได้ไปจาก สหรัฐอเมริกา นะครับตอนนี้ยูเครนอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากฮะ พรรครีพับลิกันนะครับต่างมีความเห็นตรงกันกับทรัมป์ที่จะต้องกดดันให้ เซเลนสกี้นะครับต้องลาออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะครับและให้ย้ายไปอยู่ยังประเทศฝรั่งเศส นะครับสถานการณ์ตอนนี้ยูเครนอยู่ในสถานการณ์ตกที่นั่งลำบากฮะเหลืออังกฤษ ให้การสนับสนุนเงินอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าล้านนะครับเพื่อทำสงครามต่อไปแต่สงครามลักษณะเช่นนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากเพราะอำนาจการต่อรองน้อยกว่า เรื่องของแคนาดานะครับคงเป็นคำตอบชัดเจนเหมือนกันว่าตอนนี้แคนาดา นะครับไปไม่รอดฮะต้องไปพึ่งอาศัยพระบารมีของกษัตริย์ชา นะครับเพื่อที่จะให้ทำการต่อรองกับฝั่งสหรัฐอเมริกาถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป แคนาดาก็จะต้องตกเป็นเมืองขึ้น นะครับของสหรัฐอเมริกาเป็นรัฐที่ห้าสิบเอ็ด นะครับกษัตริย์ชาก็นัดหมายได้มีการพูดคุยกับทรัมป์นะครับในการพบเจอกันแบบรัฐพิธีอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ฮะคนรุ่นใหม่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ทำลำบากไม่ว่าจะเป็นจัสตินทรูโด นะครับไม่ว่าจะเป็นเซเลนสกี้เจนวายทั้งนั้นที่เข้ามาบริหารเรียกว่าอ่อนหัดเชิงการบริหารทำให้ประเทศเข้าสู่สถานการณ์ที่ลำบากนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตริย์ตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พ พระเจริญ